ค่ะสวัสดีค่ะนักเรียน วันนี้เราจะมาเฉลยสมการเศษส่วนพหุนามแบบฝึกหัด สามจุดเจ็ด ข้อที่หนึ่งกัน มาดูกันเลยค่ะ ข้อที่หนึ่งนักเรียนดู ดูพร้อมกันเลยนะคะ นักเรียนจะเห็นว่า อ่า การที่เราจะให้เป็นสมการได้ก็คือฝั่งด้านนี้จะต้องมีค่าเป็นศูนย์ เราจะต้องย้ายนี้มาฝั่งด้านนี้ก่อน ก็จะได้ว่าอะไรคะ พจน์แรกของเราคุณครูขออนุญาตคูณนี้เข้าไปเลยนะคะ ก็จะได้อะไรออกมาคะ x กำลังสองลบกับ x ส่วนด้วย ด้านล่างก็จะเป็น x บวกหนึ่ง คูณด้วย x บวกสอง ย้ายฝั่งนู้นมาก็จะเป็นลบด้วยสองส่วนด้วย ข้างล่างก็จะเป็น x บวกหนึ่ง คูณด้วย x บวกสอง เท่ากับอะไรคะ เท่ากับศูนย์ ฝั่งนี้เป็นศูนย์แล้ว นักเรียนสังเกตดูว่าส่วนของเราเท่ากันไหมคะ เท่ากัน ถ้าส่วนของเราเท่ากัน นักเรียนสามารถบวกลบเศษส่วนได้เลย ก็จะได้ว่าอะไรคะ x บวกหนึ่ง คูณด้วย x บวกสอง ตรงนี้ก็จะเป็น x กำลังสองลบกับ x ลบกับสอง นั่นเอง เท่ากับศูนย์ คราวนี้พจน์ด้านบนเราสามารถแยกตัวประกอบได้ไหมคะ แยกได้ไหมคะ อ่ะ เราลองดู อะไรคูณกันแล้วได้ลบสอง รวมกันแล้วได้ลบหนึ่ง ก็จะเป็นลบสองคูณกับอะไรคะ ลบสองคูณกับบวกหนึ่งนั่นเอง ลบสองคูณกับบวกหนึ่งจะมีค่าเท่ากับลบสอง รวมกันแล้วได้เท่ากับลบหนึ่ง อ่ะ เสร็จแล้วเราจะได้ว่าอะไรคะ x บวกหนึ่งคูณด้วย x บวกสอง เท่ากับอะไรคะ ศูนย์ จะเห็นว่าพจน์ด้านบนเราสามารถตัดกันได้ ถ้าตัดกันได้ก็จะ ถ้าตัดแล้วจำได้ไหมคะ ตัวที่ตัดด้านล่างก็คือ x บวกหนึ่งต้องไม่เท่ากับอะไรคะ ศูนย์ แสดงว่า x ของเราพจน์แรกจะต้องไม่เท่ากับลบอะไรคะ ลบหนึ่งนั่นเอง ถ้าไม่เท่ากับลบหนึ่ง เราจะได้ว่าอะไรคะ x บวกสอง ส่วนด้วย ขอโทษที ต้องเป็น x ลบสอง ส่วนด้วย x บวกสอง นะคะ เท่ากับศูนย์ จะได้อะไรออกมาคะ คำตอบจะได้พจน์ด้านบนของเราก็คือ x ลบสอง ต้องเท่ากับอะไรคะ ศูนย์ แสดงว่า x จะต้องมีค่าเท่ากับอะไรคะ สอง นั่นเอง นี่คือคำตอบ แต่จำได้ไหม แต่ด้านล่าง ก็คือ x บวกสอง ต้องไม่เท่ากับอะไรคะ ศูนย์ แสดงว่า x ต้องไม่เท่ากับอะไรด้วย ลบสอง ห้ามห้ามเท่ากับลบสองนะคะ แต่ตอนตอบของเราจะตอบแค่นี้ค่ะ เซตคำตอบ คำตอบ คือ คืออะไรคะ คือเลขเลขอะไรอย่างเดียว เลขสองเพียงตัวเดียว นั่นเอง นี่คือข้อที่หนึ่ง